ครับ สวัสดีครับ เกษตรข้างบ้าน channel ตะนวยครับ ครับ วันนี้ก็วันที่ 13 นะครับ 13 มีนาคม 2565 ครับ ครับ เดี๋ยวเช้านี้มารดผักกันครับ <laughs> มาดูครับ ผักหน้าแล้งครับ ผักเดือนมีนาครับ มาดูผักชี ผักคะน้านะครับ <laughs> ก็จะใหญ่ได้ไหมครับ ผมก็ลองโรยๆ เขาไว้ครับ แล้วก็รดน้ำเขาไว้ เดี๋ยวไปดูกันครับ <laughs> แต่ต้องรดทุกวันนะครับ ถ้าเว้นจักวันหนึ่งก็เหี่ยวครับ เช้านี้ก็เลยจะมารดเขาครับ ตอนใหม่ๆ ก็รดเช้าเย็นนะครับ พอเขาใหญ่แล้วก็รดแต่ตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้ครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ว่าเขาจะงามไหมครับ ไปครับ ครับ นี่ครับ พวกผักชี พวกผักคะน้าครับผม หว่านปนกันครับ ดูทรงก็พอจะงามอยู่เนาะครับ อันนั้นเบี้ยนางรักครับนะ นางรักก็ขึ้นห่างๆ นี่ครับ ผักชี ผักชีนี่เก็บใช้งานได้แล้วครับนี่ ครับ พอได้จิ้มหน้าแล้งนะครับ ก็ซื้อเขามันก็แพงครับหน้านี่ ผักชีใช้ได้เลยแหละครับ ผักชีใบใหญ่ ผักชี 30 แหละ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวจะต้องลงปุ๋ยครับ แต่ลงปุ๋ยเขาคงจะงามขึ้น นี่ครับ ใช้ได้อยู่แล้วครับ ใส่รดเช้าค่ำครับ พวกเขายังเล็ก นี่ก็พริกขี้หนูครับ พริกขี้หนูกำลังงามครับ ร่องเต็มเปี้ย นี่ครับ หนูขาว อันนี้ต้นแก่ต้นเทาต้นแก่กันนะครับ ผมเอามาปลูก ผมขุดมาปลูกแม่ก็ตาย กำลังงามครับพริกครับ โอ้ยแนวนี้ก็มากครับแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำไม นะครับ ถอนทิ้งซะ หัวดี เดี๋ยวถอนทิ้งหมดนี่แหละครับมัน ไม่รู้จะเอาไปทำไม ครับพี่ครับ กำลังงาม ไปครับเดี๋ยวไปรดน้ำกันครับ รดผัก ต้องรดเช้าค่ำครับอันนี้นะครับผักชีนี่ ครับเดี๋ยวรดน้ำนะครับ ตอนนี้หน่อยกันนี่ผมจะรดเช้าค่ำครับ ขนาดรดเช้าค่ำยัง มอไม่อยู่ครับแดดร้อนโพดครับแดดร้อน คักๆครับ ค่ำมาเหี่ยวนะครับนี่ เมื่อรดเช้าค่ำได้ แดดสุดๆ ในสระมีปลาครับ ก็เลยต้องหา ถ้าใจเครื่องปั๊ม น้ำจะแห้งครับ ปลาจะไม่มีบ่อนอยู่น้ำอยู่ครับ ปลานิลช่วงนี้เขาก็กำลังไข่ครับไข่เต็มเลยครับ ไม่อยากไปรบกวนเขาครับ ปลูกของก็เลยไม่อยากปลูกมาก ปลูกเพียงเล็กน้อยครับ พอได้รดครับ ครับ ส่วนนี้จะเป็นพริกขี้หนูนะครับ พริกขี้หนูเม็ดเล็กครับ กับแตง กับแตงล้าน แตงล้านคือจะไม่ประสบผลสำเร็จแล้วครับ <laughs> ร้อนเกินไป เขาไม่ใหญ่แล้วครับ <laughs> ออกดอกหมดละ ก็ป่าพริก อ๋อ นี่เป็นมันเทศปลูกใหม่นะครับนี่ อันนี้เป็นพริกครับ พริกชี้ฟ้า แล้วก็ฮอต ครับ พวกนี้จะเป็นพวกแฟง แฟงบ้าง แตงไทยบ้างครับ นี่ครับ รัดแล้วนะครับ มันเทศ ครับ นี่ครับกะเพรา กะเพรางามๆ ครับ กะเพราป่า รับส่งวันละ 20-30 บาท ส่งร้านก๋วยเตี๋ยวครับ อาหารตามสั่งครับ ยังไม่มีหมาก ผมจะให้เขาแผ่ ยังรอลูกเขาอยู่ครับ ลูกกะเพราครับ ลงเม็ดไปหลายอยู่ครับเนี่ย ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพริกนะครับ พริก แล้วก็ฮอตด้วย กะเพราด้วย ลูกยังไม่ออกนะครับ ลูกยังไม่นั่น เดี๋ยวจะถอนหญ้าหมู่นี้ออกจักนิดครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องเกษตรข้างบ้าน channel ตาหน่วยด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ